อนุนบขนะครับ ทุ่มเกือบ หนึ่งจุดเก้า พันล้าน แก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำ ส่วนสมาคมชาวนานะครับ ร่อนหนังสือเห็นต่างเก้าประเด็นต้องเคลียร์นะครับ กราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร พบกันคลิปนี้นะครับ ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับกับผมคนแชร์ข่าว แชร์เรื่องจริงนะครับ สำหรับคลิปนี้กับผมก็มีข่าวสารนะครับ เกี่ยวกับมาตรการพยุงราคาข้าวมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ นายพิชัย ณ ฤทธพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้เปิดเผยว่า ในที่ประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการตลาด โดยได้มีข้อสรุปสามมาตรการเร่งด่วน เพื่อรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกนาปัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมวงเงินทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามจุดห้าสาม ล้านบาท จำนวนทั้งสิ้น สามจุดแปด ล้านตัน มีดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ มาตรการสินเชื่อชะลอนาปลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปริมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านตัน วงเงิน หนึ่งพันสองร้อยสิบเก้าจุดหนึ่งสาม ล้านบาท โดยจะช่วยเหลือค่าฝากเก็บ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน มีเงื่อนไขการเก็บข้าว หนึ่งถึงห้า เดือน แบ่งรายละเอียด สอง กรณีนะครับ หนึ่งนะครับ กรณีเก็บในยุ้งเกษตรกรได้เต็มจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน สอง นะครับ กรณีเก็บสต็อกในสหกรณ์ สหกรณ์ได้เงิน ห้าร้อย บาทต่อตัน ส่วนเกษตรกรได้ หนึ่งพัน บาทต่อตัน และ สอง นะครับ มาตรการชดเชยดอกเบี้ย ปริมาณ สอง ล้านตัน วงเงิน ห้าร้อยยี่สิบสี่จุดสี่ศูนย์ ล้านบาท โดยจะช่วยอัตราดอกเบี้ยผู้ประกอบการ หกเปอร์เซ็นต์ โดยผู้ประกอบการเก็บสต็อก สองถึงหก เดือน และผู้ประกอบการจะรับซื้อราคาสูงกว่าตลาด สองร้อย บาทต่อตันขึ้นไป ซึ่งจะสามารถสร้างแรงจูงใจให้ผู้ประกอบการ ให้เข้าร่วมมาตรการดังกล่าวจำนวนมาก และ สาม นะครับ มาตรการจุดรับซื้อปริมาณ สามแสน ตัน วงเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยรัฐจะสนับสนุนค่าบริหารจัดการ ห้าร้อย บาท ซึ่งผู้ประกอบการรับซื้อสูงกว่าตลาด สามร้อย บาทต่อตันขึ้นไปนะครับ ส่วนมาตรการการขอเงินชดเชยค่างดการเผาตอฟาง ห้าร้อย บาทต่อไร่ มาตรการดังกล่าวเป็นหน้าที่ของคณะอนุฝ่ายผลิต กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณา นายพิชัยกล่าวนะครับ ทางด้านนายณพินทรศรีสรรพาง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าทั้งสามมาตรการดังกล่าวจะมีกรอบระยะเวลาห้าเดือนหลังประกาศใช้ สามารถช่วยเหลือเกษตรกรได้ในระดับที่พึงพอใจจำนวน แปดพัน บาท ขณะที่ชาวนาจำหน่ายข้าวเปลือกนาปรังไปก่อนหน้านี้ จะนำเข้าไปหารือกับที่ประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.ชุดใหญ่ ในสัปดาห์หน้าอีกครั้ง ทั้งนี้นะครับทั้งสามมาตรการดังกล่าว จะต้องนำเสนอนบข.ชุดใหญ่ในสัปดาห์หน้าและนำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีตามลำดับถัดไป คาดว่านะครับจะสามารถประกาศใช้ในต้นเดือนมีนาคมนี้นะครับ และในวันนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้ออกแถลงการดังนี้นะครับ สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยนะครับขอยืนยันว่าการประชุมคณะอนุกรรมการด้านการตลาด ข้อเสนอของสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย รวมถึงข้อเสนอของชาวนา ที่ยื่นผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัด ไม่ผ่านการพิจารณาโดยแจ้งว่าไม่สามารถดำเนินการได้เนื่องจากขัดกับมติครม.เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมตินบข.เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน กำหนดว่าในการจัดทำมาตรการโครงการเพื่อสนับสนุน หรือให้ความช่วยเหลือภาคการเกษตร ให้หลีกเลี่ยงการดำเนินการในลักษณะการให้เงินอุดหนุนช่วยเหลือชดเชยหรือประกันราคาสินค้าเกษตรโดยตรงแก่เกษตรกรนะครับ ส่วนเรื่องที่ประชุมนำขึ้นมาพิจารณาโดยฝ่ายเลขาเป็นผู้นำเสนอ ในเรื่องของมาตรการที่จะให้สหกรณ์ดำเนินการรับซื้อ หรือรับฝากโดยสหกรณ์ได้ห้าร้อยบาทต่อตัน ชาวนาได้ หนึ่งพัน บาทต่อตัน ราคาข้าวแห้งที่ แปดพันห้าร้อย บาทต่อตัน สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ไม่ได้เป็นผู้นำเสนอและไม่ได้เป็นแนวคิดของสมาคม สมาคมขอยืนยันตรงนี้เพื่อความเข้าใจ เพราะสมาคมคิดว่าหลายฝ่ายทราบดีถึงขีดความสามารถ และจำนวนสหกรณ์ว่าไม่มีกำลังพอ และส่วนที่จะเอาใครมาช่วยรับสมาคมไม่แน่ใจ ไม่คิดว่าอาจมีการเอาโรงสีเข้าโครงการ และได้ค่าจัดการ ห้าร้อย บาทต่อตัน และเงินชดเชยดอกเบี้ย หกเปอร์เซ็นต์ ให้โรงสีซื้อนำตลาด โดยทุกฝ่ายทราบว่าสมาคมได้ท้วงติง ไปหลายประเด็น สรุปคือมาตรการที่ออกมาทั้งหมด ไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นของสมาคมชาวนาหรือของชาวนาที่ยื่นหนังสือต่อผู้ว่า ราชการจังหวัดที่ได้นำเสนอเลย ส่วนเรื่องการเผาฟางสมาคมได้นำเสนอต่อที่ประชุมเมื่อวานนี้ แต่ที่ประชุมบอกว่า ไม่มีความชำนาญเชี่ยวชาญพอจึงขอให้กระทรวงเกษตรนำไปพิจารณา ในคณะอนุกรรมการด้านการผลิตต่อไป สำหรับประเด็นคำถามที่สมาคมตั้งประเด็นสอบถามในที่ประชุมมีดังนี้นะครับ หนึ่ง พื้นที่นาปรังสิบล้านไร่ผลผลิต หกจุดห้า ล้านตันแต่โครงการมีเป้าหมายซื้อเพียง หนึ่งจุดห้า ล้านตันคำถามคือ ส่วนที่เหลือจะทำอย่างไรและชาวนาที่เกี่ยวไปแล้วจะทำอย่างไร สอง ราคาที่ตั้งไม่ต่างจากราคาตลาด ที่มีการซื้อขายข้าวแห้งความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ แปดพันห้าร้อย บาทถึง แปดพันแปดร้อย บาทต่อตัน ข้าวสดความชื้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดพันสองร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน สาม ต้องใช้หลักฐานเช่นใบขึ้นทะเบียนเกษตรกรและอื่นๆหรือไม่ เพื่อยืนยันสิทธิ์และจำนวนข้าวที่ขาย จะป้องกันอย่างไรจะเชื่อได้อย่างไรว่ามีการซื้อขายข้าวจากชาวนาจริง เป็นการเอาข้าวของผู้ประกอบการมาสวมแล้วใช้สิทธิ์ของชาวนา ในการรับส่งส่วนต่าง หนึ่งพัน บาทต่อตัน สี่ ชาวนาขายไปก่อนหน้านี้แล้วจะมีแนวทางช่วยเหลืออย่างไร ห้า การขึ้นทะเบียนในฤดูนาปรังมีจำนวนพื้นที่และจำนวนชาวนากี่ราย หก ข้อเท็จจริงในวงการค้าข้าวและชาวนารับรู้ก่อนว่าปัจจุบัน มีเกษตรกรนำข้าวที่ไม่เป็นพันธุ์ข้าวของไทยมาปลูกจำนวนมากในพื้นที่ภาคกลางและภาคเหนือ เราใช้ให้เข้า ใช้สิทธิ์ในการขายได้หรือไม่ หรือว่ากำจัดสิทธิ์ในการขายและเราจะขึ้นทะเบียนเกษตรกรอย่างไร พันธุ์ที่เพาะปลูกจริงกับการขึ้นทะเบียนจะตรงกันหรือไม่ เจ็ด ในการที่ชาวนาเพาะปลูกข้าวในฤดูนาปรังมีหลายสายพันธุ์เช่นข้าวหอมปทุม พันธุ์ข้าวกลุ่มข้าว ห้าเปอร์เซ็นต์ กขเจ็ดสิบเก้าพื้นนุ่ม ข้าวเหนียวจะดูแลแต่ละกลุ่มข้าวอย่างไรควรจะกำหนดมาตรการในคราวเดียวกัน แปด สมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยได้นำเสนอจ่ายตรงชาวนา ห้าร้อย บาทต่อไร่ หรือที่ชาวนาออกเรียกร้องเสนอประกันรายได้เพราะเป็นเหตุใดจึงไม่นำมาพิจารณา ทำไมไม่จ่ายตรงให้กับชาวนาเลย ทำไมต้องซื้อข้าวไปเก็บแล้วจ่ายค่าฝากให้ชาวนา หนึ่งพัน บาทต่อตัน และจ่ายให้สหกรณ์และหรือโรงสีที่เข้าร่วม ห้าร้อย บาทต่อตัน ทั้งที่เกษตรกรได้รับประโยชน์ไม่ทั่วถึง และ เก้า โครงการชดเชยดอกเบี้ยให้โรงสีที่เก็บฝากเดิมที่ให้ สามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มชดเชยอีก สามเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น หกเปอร์เซ็นต์ หรือว่าขึ้นโครงการใหม่เป็น หกเปอร์เซ็นต์ โดยรัฐจะต้องใช้วงเงินเพิ่มอีก ห้าร้อย กว่าล้านบาท ประโยชน์จะถึงชาวนาจริงหรือไม่ และมีคำถามจากในที่ประชุมว่า จะได้รู้ได้อย่างไรว่า ผู้ประกอบการจะซื้อนำตลาด สองร้อย บาทจริงครับ โดยส่วนตัวของกระผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนะครับ ก็เห็นด้วยนะครับ กับทางสมาคมชาวนานะครับ คือการจ่ายตรงเข้าบัญชีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนา ในอัตรา จ่ายไร่ละ ห้าร้อย บาท และก็ช่วยค่า เผาตอฟางข้าวอีก ไม่เผาตอฟางข้าวนะครับ ก็จ่ายค่า ต้นทุนมาอีกไร่ละ ห้าร้อย บาท จะเป็นผลประโยชน์ที่ดีที่สุดสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนา ไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปลังหรือข้าวนาปีนะครับ ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่กับผมคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนำมาอัปเดต ให้ได้รับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ